ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็อยู่ที่ท่าแขกนะครับ เราจะไปเยี่ยมน้องหล้านางสาวหินบูนนะครับ แล้วก็เลยมาสั่งเมนูกับข้าวไปกินกับน้องนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เมนูปิ้งไก่เพิ่น ป๊าด ทันสมัยครับ ใส่มอเตอร์อย่างดี ปิ้งไก่ ปิ้งเป็ด โอ้ พี่น้อง ปิ้งหมูก็มี ผู้นี้บ่เจ้าของร้านนี่ แม่นอยู่บ่ ชื่อร้านหยังก่อนนี่
ร้านนางรอด
ร้านนางรอด ปิ้งไก่มันตัวบักใหญ่นี่ ตัวละเท่าใดนี่ ปิ้งไก่ตัวละเท่าใด ไม้ละเท่าใด
130,000 140,000
ไม้ละ 130,000 ตัวใหญ่ครับ เมนูนี่ก็แซ่บ ปิ้งหมู มาซิมนะครับ สั่งแล้ว สั่งไก่ไม้หนึ่ง แล้วก็ตำบักหุ่งสองถุง แล้วก็ลาบงัว แซ่บคักร้านเพิ่น ผู้ใดอยากกินข้าวเที่ยงข้าวแลงก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ อยู่ท่าแขก ร้านนางรอด ตำบักหุ่ง แม่ค้าตำบักหุ่ง มากินนำเพิ่นสองสามเทื่อแล้ว ตำแซ่บๆ สาวนี่ ชื่อหยังก่อนผู้นี้
ชื่อคิม
ฮะ
คิม
อยู่สาวท่าแขกนี่บ่ มีแฟนแล้วบ่นี่ ฮะ โสดบ่นี่ ป๊าด สาวจักปีแล้วนี่
22
เอ้า 22 คือจะแม่นอยู่บ่ เขาว่าคนลาวเขา 17 18 ปีเขาก็มีแฟนแต่งงานแล้ว
ยังบ่รีบ บ่ ยังบ่ฟ้าว
เอา บ่ได้ฟักไปก่อนบ่เจ้าเนี่ย
หากะปอกแล้ว
โอ้ เฮ็ดสดๆ เลยครับ ตำแซ่บครับ กะแล่มลาว เจ้าเฮ็ดเอง เจ้าปั่นเองอยู่บ่นี่ เจ้าปั่นไอศกรีมเองอยู่บ่
แม่น
โอ้ย คือปั่นเป็น ขายเบิดมื้อละจักถัง
ถังหนึ่ง
โอ้ เอาอีกอันหนึ่งเนี่ย
เอาอีกอันหนึ่งเนาะ
นี่ครับ ป๊าด เป็นตาแซ่บเลย มีทั้งใส่ข้าว ใส่ถั่วเหลือง อันละ 10,000 ครับ ประมาณ 20 บาท โอ้ อยู่เฮือนปั่นเองหรือบ่ เฮ็ดขาย มีคนมารับอยู่บ่
มีอันพ่อเป็นคนเฮ็ด
โอ้
เลยเฮาก็เอานำพ่อไปขาย
อ๋อ ซิมกะแล่มลาวครั้งแรกนะครับ
ซิมเบิ่งเด้อ
ตอนนี้เราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเดินทางแล้ว มีปิ้งไก่แน่ มีลาบแน่ แล้วก็มีตำบักหุ่ง สามอย่างครับ บรรยากาศภูเขาหินปูน ทางไปบ้านน้องหล้านางสาวหินบูนครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงทางเข้าบ้านน้องหล้านางแล้วนะครับ สังเกตจากภูเขาสูงๆ ลูกนี้ ก็คงใกล้แล้วครับ ตอนนี้นัดน้องหล้านางว่าจะไปเยี่ยมกินข้าวเที่ยงกับน้องนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกา 18 นาที เดินทางมาจากตัวเมืองท่าแขก มาบ้านนาโพธิ์ เมืองหินบูน แขวงคำม่วน สปป.ลาวครับ มาถึงนี่ก็เป็นทางลูกรัง อีก 2 กิโลครับ ก็จะถึงบ้านน้องหล้านาง บ้านนาโพธิ์ครับ ฝากติดตามการเดินทางด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็สบายหน่อย ปกติจะต้องนั่งขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ แต่วันนี้พอดีมีพี่ FC อยากจะมาเยี่ยมน้องหล้านางด้วย ก็เลยได้นั่งรถยนต์มาครับ โอ้ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านน้องหล้านางแล้วนะครับ โอ้ ข้าวถอกแล้วตัวนี้ นาแซงครับ ที่นี่ปลูกข้าวนาแซง ที่ไทยเขาก็เรียกนาปัง โอ้ ภูเขาสลับซับซ้อนเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ โอ้ มารอบนี้ข้าวเป็นรวง ออกรวงเรียบร้อยแล้ว สองข้างทางปลูกข้าว น้ำมันบ่อึดเนาะ พู้นน่ะ บรรยากาศสองข้างทางเดินทางไปบ้านน้องหล้านางสาวหินบูน เมืองคำม่วน แขวงสะหวันนะ โอ้ย สบายดี มื้อนี้มาเยี่ยมน้องหล้านางอีกแล้วครับ เปลี่ยนบรรยากาศมา นี่เฮือนไผตัวหลังนี่
เฮือนแม่อุ้ย
โอ้ เจ้านอนไส สมมุตินอน
เฮือนหลังเก่า
อ๋อ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนจากร้านค้าเพิ่นมากินอยู่เฮือนเพิ่นครับ นี่มีแนวมาฝากนี่เบิ่งดิ เอาไปจัดเลยเฮา
เอาไปจัดเลย
จัดใส่ นะครับผม สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ผมมาเยี่ยมน้องหล้านาง โอ้ มากินข้าวเที่ยงนำเพิ่นเด้นี่ พู้นน่ะ ไก่ตัวละ 130,000 ครับ
เอาแบ่งนะ
ไก่บักใหญ่เลย มากินข้าวเที่ยงกับน้องหล้านางครับ บรรยากาศดีครับพู้นน่ะ บรรยากาศบ้านๆ ครับ ว้าว คือแล่นหนีไปไสล่ะน่ะหมอนั่นน่ะ
ได้แล้วบ่นี่ เอาอีกบ่ เอาอีก
เออ เอาอีก มีข้าวเจ้ากินบ้าง เอาไปให้พ่อเจ้านะ เออ อีกตอนหนึ่งเอาไว้เลย
ตัวใด
นี่ เอาเพิ่มอีกตอนหนึ่งนะ
ตัวนี้
เพิ่นกินผู้เดียวบ่ เออ เอาไว้เลย พอแล้ว เอาไว้ให้พ่อเจ้ามัน
ลงไป ลงไป ลงมาแล้ว
น้องหล้านางกับเปียผมงามงามครับมื้อนี้
เอาแจ่ว
สาวสวยบ้านหินปูน
แม่
เออ เดี๋ยวลาบเป็ดเราจะปรุงเอง แกะไปก่อน
นี่เลย
เอาผัก เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดลาบเป็ด แต่ เอ้ย ลาบเนื้อ บ่แม่นลาบเป็ด เป็ดเบิด เลยได้ลาบงัว แต่ว่าแยกเครื่อง เดี๋ยวจะปรุงให้หล้านางซิม นี่ก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงคือกันบ่นี่
บ่ได้กิน
เออ โอ้ อดเช้า เอาข้าวเด้อซั่น บุญน่ะ มีทั้งลาบงัวก็มีตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ ผักก็หลายเด้อเด้
เอาแจ่ว
แจ่วนะ โอ้โหย ระวังเด้อ โอ้ โอ้ แจ่วบองก็ซื้อมาแต่ไทยเด้อนี่ แจ่วบองซื้อมาแต่ไทย โอ้ ครับ ยังอันนั้นอีกบัดนี้ อันนั้นนะ ส้มผักก็มี ว่าจะซื้อส้มผักมากินกับแจ่วบองกับตำบักหุ่ง ยังส้มผักนะ เป็นไงครับ น้องหล้านาง โตจริงงามบ่ สาวคำม่วนก็งามคือกันเนี่ยครับ หมู่บ้านไปเบิ่งสาวผู้ไทแล้ว มื้อนี้มาเบิ่งสาวคำม่วน ไข้แน่ เพิ่นเซาเป็นไข้แล้ว เหลือแต่เป็นหวัดบ่บัด โอ้ย อาหารหลายคักเว้ย ครับ โอ้ย เป็นตากินคักอีหลีบ่ ตำบักหุ่ง ปิ้ง ปรุงลาบงัวเด้อครับนี่ ปรุงลาบงัว โชว์ฝีมือปรุงลาบงัวให้น้องหล้านางซิมเด้อ
แซ่บๆ พัดลม พัดลม
ข้าวคั่วหัวหอม โอ้ ดีขมกว่านี้
คน
โอ้
หอม
หอมเลยเหรอ ลาบงัว
มีน้ำซุปพร้อม
เอาตัวนี้ก็ได้
พาข้าวน้อย
แจ่วบองมาจากไทยเด้นี่ น้ำซุปสด
หอม เป็นตาแซ่บ มาเด้อทุกคน มากินข้าวกับที่ช่องตุ๊กตุ๊ก มากินนำกันเด้อ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่เฮือน เบิ่งเฮาสิกิน
อ่ะ เบิ่ง เอาชิมตำบักหุ่งเบิ่งดู แซ่บเลยบ่ น้องหล้านางว่าแซ่บครับ ปิ้ง แจ่วบองก็มี แจ่วบองมาจากไทยเด้นี่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ มีแต่ของแซ่บๆ เด้ครับ มาฝากหล้านาง ลุยเต็มที่เด้อหล้านาง ปิ้งไก่เด้อหล้านาง ปิ้งไก่ตัวใหญ่ๆ เลย ปิ้งไก่ท่าแขกเด้อครับ นี่บ่แม่นปิ้งไก่เซโนเด้อบัดนี้ เป็นไง แซ่บ เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมกับน้องหล้านางนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเฮาก็จะมีไอ้บักม่วงอีก มีบักม่วง มีตะเวนมาฝากน้องหล้านางคือเก่าครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมปิ้งไก่นำเพิ่นก่อน หลังจากกินข้าวแล้วก็มีแจ่วบักม่วงมาฝากน้องหล้านางคือเก่าเด้อครับนี่ แจ่วบักม่วงแซ่บๆ มักอยู่บ่หล้านาง
มัก แจ่วน้ำปลาหวานแซ่บ
น้ำปลาหวานตัวนี้ กำลังเหลือง พอดีบ่เปรี้ยวหลาย เปรี้ยว กินในดอกได้
เบิ่งฟ้า บ่คือฟ้าอยู่ฮ้านเลย ปาดหยังก็บ่เข้า อันตัวนี้ละย่าน
ระวังเด้อ มีดใหญ่ กินข้าวแซ่บอยู่บ่มื้อนี้หล้านาง
แซ่บ บ่คือมื้อนั้น มื้อนั้นกินกุ้งแล้วบ่หมด แต่ละเทื่อนี่บ่เคยเหลือ
บ่ มื้อนั้นเป็นไข้น้องหล้านาง
นี่ยังแต่ไอ ยังแต่ไอกับเป็นหวัด
แต่ว่ากินข้าวแซ่บแล้ว
เดี๋ยวก็เศร้ากินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บแต่ว่าแฮ่งกินหลายนะแฮ่งจ่อย
ว่ากินได้หลายแน่ จะไปเล่นสงกรานต์ไสล่ะ ปีนี้
บางเทื่อก็ไปตาด
ตาดบ่ ทางใดตาด
ตาดทางเข้าบ้านเนี่ยนะ อ๋อ ไกล ไกล ทางเข้าบ้านแล้วก็มีทางที่จะไปทางนั้น ไปนั่นมันสิมี
ไปทางถ้ำแล้วบ่
แม่น ปีกายนี่ก็ไปนะ ปีกายนี่ว่ามีหมู่ ปีนี้บ่มีหมู่
หมู่บ่ทันได้กลับมาจากกรุงเทพฯ บ่
บ่ค่อยได้ติดต่อ เห็นเขาก็บ่ค่อยได้ทักไปบ้าน เลยบ่ได้เล่นกับไผ อยู่เงียบ ปีนี้ก็สิไปกับพี่น้อง ถ้าเขาบ่ไปกับผู้บ่าว เขาไปกับผู้บ่าวก็บ่ได้ไป อยู่เฮือน เดี๋ยวเขาไปแล้วผู้บ่าวเขาบ่มา
ผู้ใดอยากมาเล่นสงกรานต์กับน้องหล้านางก็มาเด้อ บ้านหิน บ้านหยังเกาะ บ้านใด
นาโพ
นาโพ บ้านนาโพ เมืองหินบูน แขวงคำม่วนเด้อครับ มาเล่นสงกรานต์กับสาวลาว งามสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยครับผู้นี้ น้องหล้านางกินบักม่วงครับ ป๊าด แซ่บบ่หล้านาง
อร่อย อร่อย
อร่อย เว้าไทยนำเด้อครับ พู้นน่ะ คุยหลายแซ่บหลาย
แม่นละ
เอาไปฝากให้เพิ่นแล้วบ่ว่าหั่น
เอาไปแล้ว
เพิ่นกินอยู่บ่
กิน
ฝากพี่น้องหล้านางนำครับ บ่ได้มาก็บ่ได้เอามาฝากแต่หล้านางผู้เดียวเด้ ไปได้กินเบิดเลยเด้
แม่น ลาวใจดีแฮง
งามอีหลีครับน้องหล้านาง เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมนำหล้านางก่อนเด้อครับ เดี๋ยวกินแล้วจะชวนหล้านางไปเบิ่งไอ้สระหนองน้ำเนาะ ห้วยเนาะ จักหน่อย ไปเบิ่งห้วยจักหน่อย เพราะว่ารอบก่อนก็ไปเบิ่งนาแล้ว มื้อนี้ไปเบิ่งห้วยนะ เดี๋ยวจะซิมนำหล้านางก่อนเด้อครับ โอ้ เฮือนครัว ใส่ดังฟืนเนาะอยู่นี่เนาะ โอ้ ครับ เบิ่งเฮือนครัวเพิ่นยังดั้งเดิมอยู่ หาเบิ่งยากเด้อครับ บรรยากาศเฮือนครัวน่ะ พุ้นน่ะ ปลาแดกก็หมักเองบ่ ปลาแดกหมักเอง อุ้ย โตบักใหญ่ โอ้ ครกคือใหญ่คักเลยนี่
ครกไปตำลาบปลา
โอ้
บ่ได้เหี่ยวค่ะ
โอ้ นะครับ ตอนนี้กำลังจะลงแล้ว โอ้ สั้นครับ โอ้ น้ำปลูกผัก ทั้งน้ำหดผัก น้ำใช้ น้ำอาบ น้ำดำนา เดียวกันเบิดบ่ล่ะนางนี่ โอ้ย ครับ ชื่อห้วยหยังก่อนนี่
น้ำประกัน
ฮะ
น้ำประกัน
น้ำประกัน พู้นน่ะ เฮาจอดแถวใด มันบ่ เข้าล็อก เข้าเพิ่นไป หามีรถเด้ ครับ ลองนะ
ลงหลังวะ
บ่ พี่ละทางหน้าบ่แน่นนี่เนาะ
มันต้องถอย
บ่ เออ โอ้ย น้ำบกหลายอยู่ตัวนั้นเนาะ สงกรานต์บกอยู่บ่เนี่ย
สงกรานต์ก็ประมาณ
สองสามมื้อ
นี่ เข้า บ่ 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 แต่ลงนี่แน่นอนเนี่ย พอละ
มา นั่งไปโชว์ความสวยเนี่ย
ร่มก็บ่เอามาเนาะ อ่ะ เออ ที่ คราวเดียว นี่ยืนนี่ อ่ะ น้ำที่ใช้อยู่บ้านอยู่หยังก็ใช้น้ำนี่บ่
ใช้
อาบน้ำล้างถ้วยอยู่นี่เบิด
แม่น
โอ้ย ต้องเฮ็ดนาเฮ็ดหยังพุ้นน่ะ เด็กน้อยมาอาบน้ำ ฮ้อนเนาะ พี่นะ พี่ครับ ดูดขึ้นไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยนี่ โอ้ย น้ำมัน คนใช้หลายอีหลี สำหรับคลิปมาเยี่ยมน้องหล้านางแล้ว ข้าวก็กินอิ่มแล้ว บักส้มก็กินอิ่มแล้ว น้องหล้านางก็พามาเบิ่งลำห้วยนำ เอา ขอบใจหลายๆ เด้อน้องหล้านางเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยูทูบช่องตุ๊ก family ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่องน้องหล้านางแน่ ชื่อช่องว่าจะได้ก่อนหล้านาง
หล้านางสาวหินบูนเด้อทุกคน
หล้านางสาวหินบูนนะครับผม
แล้วได้ก็ฝากไปติดตามเลยเด้อ
ฝากติดตาม ตอนนี้
ฮ้อนจนไฟสิไหม้
โอเคครับผม เป็นรุ่นเท่หลา บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขี่รถกลับแล้วครับ บัดนี้ไปส่งน้องหล้านางแล้วบัด คลิปแถมถ่ายจักหน่อยนะครับนี่ โอ้ย ลำห้วยมัน พุ้นน่ะ
ใส
น้ำใสไหลเย็นเนาะครับเนาะ
ใสไหลเย็น เห็นตัวปลา
สั้นคักเด้
เจ้าออกมา
เออ พุ้นน่ะ สั้นคัก นี่บ่น้ำ ตอนน้ำท่วมนี่ท่วมขึ้นมาสุดจังซี่เลยบ่ล่ะนะ
แม่น ท่วม
เปิด บ่เป็นธรรมดาเด้นี่
ท่วมคัก
เออ ขนาดสั้นปานสูงปานยังท่วมได้ แสดงว่าน้ำบ่แม่นน้อยๆ มันไหลมาจากภูนะ
แม่น
มันท่วมมันก็อันนั้น ท่วมมันสิแห้ง แห้งแล้วก็ท่วมอีก
เออ ฮอดบ้านน้องหล้านางแล้ว บ้านเพิ่นไปขายเครื่องต่อครับผม
เครื่องต่อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ หล้านางเด้อ
เบิ่งก่อนเด้อ